อธิบายกฎใหม่การบินไทยทำยังไงให้ได้น้ำหนักกระเป๋าเยอะๆ อันนี้คือใช้ตั้งแต่เที่ยวบิน 2 มีนาปี 69 เป็นต้นไป หมายความว่าถึงแม้เราจะซื้อตั๋ววันนี้ แต่วันเดินทาง 2 มีนา 69 เป็นต้นไป ก็จะเจอกับเรื่องของน้ำหนักกระเป๋าใหม่ครับ เปลี่ยนเฉพาะน้ำหนักกระเป๋านะ อย่างอื่นไม่ได้เปลี่ยนแปลง ก็คือ โดยรวมแล้วมันจะดีขึ้น ถ้าเราซื้อตั๋วในระดับยืดหยุ่นคือ Flexi เป็นต้นไป และเราเป็นสมาชิกระดับ Silver เป็นต้นไป จะได้น้ำหนักกระเป๋ามากขึ้นครับ ก็แบ่งเป็นตั๋วที่เดินทางก่อน 2 มีนากับ ตั้งแต่ 2 มีนาเป็นต้นไปนะสองฝั่งนะ ฝั่งแรกคือก่อน 2 มีนาเนี่ยถ้าตั๋วราคาถูกสุดนะ แบบ standard หรืออะไรพวกเนี้ย saving อันเนี้ยก็จะได้ 23 กิโล1ใบ แต่เกิดว่า Flexi คือตั๋วยืดหยุ่น เป็นต้นไป ก็จะได้ 30 กิโล ครับ 30 กิโลคือจริงๆเขาไม่ได้บอกจำนวนใบหรอกเขาบอกแต่น้ำหนักแต่ถ้าเกิดว่า 2 มีนาเป็นต้นไปจะเริ่มคิดจำนวนใบแล้วตามคอนเซปต์ใหม่ 2 มีนาเป็นต้นไปก็คือตั๋วถูกสุดก็ยังคงได้ 23 กิโลแต่ระบุมาแล้วว่า 1 ใบ ก่อน 2 มีนาไม่ได้ระบุนะ ระบุแต่น้ำหนัก แต่เกิดว่าตั๋วแพงขึ้นเป็น Flexi ก็จะเป็น 23 กิโล2ใบ ครับจาก 30 กิโลไม่ได้ระบุจำนวนกระเป๋าเป็น 23 กิโล2ใบ ฉะนั้นถ้าเกิดใครแพ็คกระเป๋าเก่งก็ได้ถึง 46 กิโลเลยได้มากกว่าเดิมซะอีกนะ แล้วก็ on top เพิ่มไปอีก ถ้าเราเป็นสมาชิกระดับ Silver เขาเรียกว่า Royal Orchid Plus หรือโลภ <laughs> ตัวย่อนะสำหรับคนโลภไง ROP คนโลภครับตัวย่อ ถ้าสมัครเฉยๆไม่เกี่ยวนะ สมัครแล้วก็มีจำนวนไมล์อะไรตามที่เขาบอกเนี่ยนะ ระดับ Silver ขึ้นไปคือสมาชิกระดับเริ่มต้นที่สะสมไมล์เนี่ยนะ ก็จะ on top เพิ่มไปอีก1ใบ หมายความว่าไม่เกี่ยวกับว่าเราซื้อตั๋วถูกหรือซื้อตั๋วยืดหยุ่น ก็คือเราซื้อตั๋วระดับไหนก็แล้วแต่จะได้เพิ่มไปอีก1ใบ เมื่อกี้เอาบอกว่า 2 มีนาเนี่ยตั๋วถูกสุด 23 กิโล1ใบใช่ไหม ถ้าเราเป็น Silver ขึ้นไปจะได้เพิ่มอีก1ใบเป็น2ใบ ถ้าเกิดว่าตั๋วยืดหยุ่น Flexi เนี่ย เราจะได้ 23 กิโล2ใบใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นสมาชิก Silver จะได้เพิ่มอีก1ใบเป็น3ใบ ครับสรุปว่าคนที่ได้น้ำหนักกระเป๋าเยอะที่สุดคือ ซื้อตั๋ว Flexi ตั๋วแพงอ่ะ แล้วก็ซึ่งจะได้ 23 กิโล2ใบ และเป็นสมาชิก Silver จะได้อีก1ใบเป็น3ใบ ครับ ในขณะเดียวกันคนซื้อตั๋วถูกที่สุดจะได้ 23 กิโล1ใบ ไม่งงนะ ก็คือตั๋วแพงขึ้นจะได้ 23 กิโล2ใบ ถ้าเป็นสมาชิกจะได้เพิ่มอีก1ใบเป็น 23 กิโล3ใบครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอ